เอาใจคนที่ชอบทานเค้กแครอทนะครับ เราจะมาทำเค้กแครอทในอีกรูปแบบครับ ตัวเนื้อเค้กจะมีสีส้มสวย เสิร์ฟมากับหน้าโกโก้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการร่อนของแห้งก่อน มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เกลือและผงฟูครับ ร่อนทั้งหมดเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ แครอทในสูตรนี้นะครับ เราจะนำไปปั่น แต่ก่อนที่จะปั่นกับส่วนประกอบอย่างอื่นเนี่ยครับ เราจะซอยให้ละเอียดก่อนนะครับ ในการปั่นจะได้เข้ากันได้ง่ายนะครับผมใช้เครื่องบดสับแต่เพื่อนๆนะครับที่ไม่มีสามารถจะซอยด้วยมือก็ได้นะครับ หรือจะขูดให้เป็นเส้นก่อนก็ได้ครับ หลังจากที่เราขูดแครอทเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับส่วนประกอบอื่นๆครับ ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปนะครับ ไข่ไก่3ฟองครับ เค้กสูตรนี้นะครับเราจะใช้น้ำมันนะครับเป็นส่วนประกอบของไขมันครับ เค้กที่ใช้น้ำมันเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะครับ และการใช้น้ำมันรำข้าวคิงขวดนี้นะครับ ข้อดีก็คือว่าเขามีรสเป็นกลางแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ จึงช่วยทำให้รสชาติของส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยครับโดดเด่นชัดเจน แถมยังเป็นส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวคิงมีโอริซานอลสูงถึง 12,000 ppm ครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วยังลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยครับพลใส่น้ำมันตามลงไปนะครับ เอาละครับ เดินเครื่องนะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่เราจะใส่ก็คือของแห้งครับ เข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ส่วนประกอบสุดท้ายครับซาวครีม ถ้าใครไม่มีนะครับ โยเกิร์ตแทนได้ครับในการอบเค้กสูตรนี้นะครับ เราใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศาเซลเซียสนะครับ โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ ตอนนี้พลตั้งเตาอบไว้เรียบร้อยแล้ว เดินเครื่องอีกเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ พลใช้พิมพ์ขนาด 8 นิ้วนะครับ ทาไขมันให้ทั่วดีแล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะครับ เค้กของเราเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆนะครับ เทลงในพิมพ์เลยครับ พร้อมเข้าเตาอบแล้วครับ เราอบเค้กให้สุกดี 50 นาทีครับ50 นาทีแล้วนะครับ เค้กของเราสุกดีแล้วครับ สิ่งที่พลจะทำนะครับ เราจะเอาเขาออกมาพักบนตะแกรงนะครับ ให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้อง เค้กของเราเนี่ยอบประมาณ 50 นาที เกือบ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาลดความร้อนแล้วก็เย็นลงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีเช่นเดียวกันครับ ปกติแล้วเค้กแครอททั่วไปนะครับ จะเสิร์ฟกับครีมชีส แต่เค้กแครอทในสไตล์แบบโปรตุเกสนะครับ จะเสิร์ฟกับหน้าโกโก้ครับ ส่วนประกอบก็จะมีโกโก้นะครับ มีนมข้นหวาน และเกลือนะครับ ทุกอย่างใส่หม้อตั้งไฟครับ เราจะเคี่ยวส่วนผสมนะครับ ด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ประมาณ 5 นาที ให้เขามีความข้นขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังอย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปจะไหม้นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ปิดไฟนะครับผมสำหรับตัวซอสโกโก้นะครับ เราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ เค้กนะครับ ติดข้างด้านข้างเล็กน้อย เราก็ใช้มีดกรีดออกได้นะครับ ด้านล่างตัวเค้กนะครับจะมีกระดาษนะครับเค้กของเราหน้านูนนิดหนึ่งนะครับเราสามารถสไลด์ออกได้นะครับ ซอสเราตอนนี้นะครับอุ่นๆนะครับค่อนข้างไปทางเย็นลงแล้วเราราดลงไปบนเค้กได้เลยครับ ด้านบนนะครับเราสามารถโรยด้วยช็อกโกแลต sprinkle นะครับ ก่อนตัดพักที่อุณหภูมิห้องสักประมาณ 20 นาทีนะครับให้ตัวหน้าของเขาเซ็ตตัวดีก็พร้อมตัดรับประทานแล้วครับ ตัวเนื้อเค้กสูตรนี้นะครับจะไม่เหมือนกับแครอทเค้กที่เราคุ้นเคยนะครับสีของเขาจะเป็นสีส้มอ่อนๆแล้วก็เนียนไปเลยครับและแน่นอนว่ารสชาติก็แตกต่างกันนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นแครอทเค้กในอีกรูปแบบหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องชอบอย่างแน่นอนลองทำกันดูนะครับแครอทเค้กสไตล์โปรตุเกสครับ